บุกรวบหัวหน้าแก๊งรูดบัตรเครดิตของนักท่องเที่ยวภายในหนึ่งเดือนเสียหายเกือบแปดล้านบาทจากการขยายผลของแก๊งล้วงกระเป๋านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติภายในวัดพระแก้วเมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพบว่ามีการนำบัตรเครดิตที่ขโมยมาไปรูดใช้งานถือว่าเป็นภัยสังคมที่กำลังพัฒนาเป็นขบวนการไม่ใช่แค่หัวขโมยที่มาขโมยบัตรเครดิตของเหยื่อแล้วแอบนำไปรูดเท่านั้นแต่พัฒนาโดยการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนล่าสุดพลตำรวจโททิติสว่างแสงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลแกะรอยจนสืบทราบว่าหัวหน้าขบวนการชื่อนายฤทธิ์ก่อนนำกำลังบุกพังประตูเข้าไปรวบตัวได้ขณะกำลังพยายามลบข้อมูลในโทรศัพท์พบเครื่องมือรูดบัตรเครดิตและยาเสพติดหลายรายการและขยายผลจนพบความเชื่อมโยงไปถึงอาเวยบอสแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนต่อมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผบตรพลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรสั่งการให้ตำรวจนครบาลสืบสวนและจับกุมขบวนการดังกล่าวให้เร็วที่สุดเนื่องจากกระทบภาพลักษณ์ของประเทศไทยและสร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตลอดจนเป็นสถานที่ชาวไทยให้ความสำคัญวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลชุด พี ซี ที ห้า ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาสามรายด้วยกันรายแรกคือนายวรงฤทธิ์หรือฤทธิ์อายุ สี่สิบหก ปีต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายและเป็นการก่อให้เกิดการแพร่หลายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาตและพยายามส่งของต้องห้ามออกไปนอกราชอาณาจักรโดยหลีกเลี่ยงข้อจำกัดหรือข้อห้ามอันเกี่ยวกับของนั้นรายที่สองคือนางสาวจิราพรอายุ สามสิบเก้า ปีและรายที่สามนางสาวมนัสนันอายุ สี่สิบสี่ ปีโดยทั้งสามคนถูกเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายพร้อมตรวจยึดของกลางจำนวนหกรายการเป็นยาไอซ์สามถุงจำนวนทั้งสิ้น สี่จุดหก กรัมเครื่องรูดบัตรเครดิตจำนวนสี่เครื่องสลิปการใช้บัตรเครดิตจำนวนสามสิบใบโทรศัพท์มือถือจำนวนสามเครื่องพร้อมข้อมูลในโทรศัพท์เป็นการนัดหมายรูดบัตรกับกลุ่มผู้ขโมยบัตรจำนวนมากสมุดจดบันทึกจำนวนสองเล่มพบข้อมูลผู้ร่วมขบวนการอีกหลายรายและม้วนกระดาษสลิปโอนเงินจำนวนหนึ่งม้วนจับกุมได้ที่ห้อง เจ็ดศูนย์สี่ โรงแรมชื่อดังย่านรัชดาแขวงจันทร์เกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครสืบเนื่องมาจากได้มีแก๊งล้วงกระเป๋าขโมยบัตรเครดิตจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติซึ่งกำลังระบาดในสถานที่ท่องเที่ยวโดยขโมยบัตรเครดิตของเหยื่อแล้วแอบนำไปรูดสร้างความเสียหายกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางในสถานที่ต่างๆและเป็นการทำเป็นขบวนการมีการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่หามือขโมยบัตรเตรียมสถานที่เตรียมเครื่องที่จะรูดบัตรในปัจจุบันหลายๆคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่นครบาลพบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุหรือมือขโมยบัตรจะเป็นชาวต่างชาติสัญชาติเวียดนามและจีน พลตำรวจโททิติสว่างแสงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้สืบนครบาลแกะรอยจากแผนประทุษกรรมจนพบว่ามีความผิดปกติที่กลุ่มผู้ลงมือก่อเหตุขโมยบัตรเกือบทั้งหมดเป็นชาวต่างชาติวิเคราะห์จนสกัดออกมาได้ว่ามีขบวนการที่เป็นคนไทยที่อยู่เหนือกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนี้จึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลนำกำลังลงพื้นที่โดยแกะรอยจากกลุ่มชาวจีนสามรายที่ได้ลงมือก่อเหตุขโมยบัตรเครดิตจากนักท่องเที่ยวภายในวัดพระแก้วเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพบพยานหลักฐานไปถึงหัวหน้าขบวนการในประเทศไทยคือนายวรงฤทธิ์หรือนายฤทธิ์ซึ่งเป็นระดับหัวหน้าทำงานที่หาคนหาเครื่องรูดบัตรที่นำมาจากบริษัทที่จดทะเบียนขึ้นมาลอยๆหรือนำมาจากห้างร้านทองหลายๆแห่งเพื่อนำมารวมกันไว้ในเซฟเฮาส์หรือห้องลับและใช้รูดบัตรให้กับขบวนการนี้โดยเฉพาะและยังสืบทราบว่านายวรงฤทธิ์เป็นบุคคลตามหมายจับในข้อหาพยายามส่งออกยาเสพติดไปยังประเทศเกาหลีใต้แต่จากการสืบสวนแกะรอยหัวหน้าขบวนการนี้นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากหัวหน้าขบวนการรายนี้จะตัดตอนไม่ให้พยานหลักฐานเชื่อมโยงถึงตัวเองและไปมาไร้ร่องรอยเป็นเวลากว่าสี่ปีไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและคอยตระเวนเปิดโรงแรมนอนและย้ายไปเรื่อยๆในพื้นที่กรุงเทพหลังจากการแกะรอยกว่าหนึ่งสัปดาห์จนได้เบาะแสว่าคนร้ายรายนี้ได้ปรากฏตัวที่ละแวกซอยเสือใหญ่จึงนำกำลังติดตามไปจนพบเซฟเฮาส์ที่ใช้เก็บอุปกรณ์เครื่องรูดบัตรต่อมาพลตำรวจเอกธีรเดชได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลและ พี ซี ที ห้า บุกเข้าไปตรวจสอบห้องพักหมายเลข เจ็ดศูนย์สี่ ของโรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่งย่านซอยเสือใหญ่แต่ด้วยเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆของผู้ต้องหารายนี้มุดเข้าไปแอบในห้องน้ำและพยายามถ่วงเวลาเพื่อลบข้อมูลในโทรศัพท์ของตนเองชุดสืบสวนไม่รอช้าพังประตูเข้าไปรวบตัวในห้องน้ำได้ทันควันและจับกุมหญิงสาวผู้ร่วมขบวนการอีกสองรายในห้องตรวจยึดของกลางเป็นยาเสพติดและอุปกรณ์ใช้รูดบัตรเครดิตได้หลายรายการภายหลังการจับกุมได้มีการขยายผลจนพบหลักฐานว่าขบวนการนี้ไม่ได้เป็นแค่แก๊งขโมยรูดบัตรเครดิตแต่พบหลักฐานเตรียมฉ้อโกงธนาคารด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบโดยหาคนโปรไฟล์ดีมีคุณสมบัติไม่ติดเครดิตบูโรและต้องพร้อมโดนฟ้องล้มละลายโดยจะนำมาตกแต่งบัญชีให้สวยหรูเพื่อตบตาธนาคารให้ยอมปล่อยเงินกู้หลังจากธนาคารปล่อยเงินกู้แล้วแก๊งนี้ก็จะใช้วิธีไม่มีไม่หนีไม่จ่ายซึ่งสร้างความเสียหายเป็นเงินจำนวนมากและยังเป็นขบวนการสวมตัวตนให้กับชาวต่างชาติโดยทั้งหมดได้เชื่อมโยงกับอเวยบอสแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนในชั้นจับกุมนายวรงฤทธิ์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยให้การว่าก่อนเกิดเหตุตนเองประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวเปิดโรงแรมโฮสเทลย่านราชเทวีและเป็นนายหน้าขายที่ดินในพื้นที่เขตกรุงเทพและต่างจังหวัดและเป็นนายหน้าขายรถยนต์มือสองในพื้นที่กรุงเทพมหานครก่อนจะประสบวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเหตุให้ธุรกิจเจ๊งและปิดตัวลงจนกระทั่งช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตนเองได้มีโอกาสรู้จักกับอาเวยสัญชาติจีน ซึ่งเป็นบอสใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยอาเวยให้ตนเป็นคนประสานงานติดต่อ และจัดหาเครื่องรูดบัตรเครดิตจากร้านค้าทั่วไปให้แก่อาเวย ซึ่งมีเพื่อนเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาเที่ยวในไทย และอยากจะเปลี่ยนวงเงินในบัตรเครดิตที่ถืออยู่ให้เป็นเงินสด โดยผ่านจากเครื่องรูดบัตร เพื่อใช้สอยในระหว่างที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย โดยอาเวยตกลงจะให้ค่าตอบแทนร้อยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินที่สามารถกดได้ ตนจึงไปติดต่อพรรคพวกรู้จักที่โรงแรม ร้านค้า และร้านประกอบการค้าที่สามารถนำเครื่องรูดบัตรมาให้ได้ จากนั้นจึงได้ทำการเจรจาและตกลงกับทางเจ้าของร้านเพื่อดำเนินการ ส่วนตนเองนั้นจะได้รับค่าตอบแทนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่สามารถรูดบัตรได้ จนกระทั่งพรรคพวกเริ่มทราบว่า แท้ที่จริงแล้วเป็นขบวนการที่นำบัตรเครดิตมาจากการขโมย โดยรวมทั้งหมดแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้ง คิดเป็นมูลค่าความเสียหายประมาณ สาม ล้านบาท หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายวรงฤทธิ์พร้อมผู้ร่วมขบวนการอีกสองราย รวมถึงของกลางยาเสพติดนำส่งพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน ส่วนของกลางจำพวกเครื่องรูดบัตรและอื่นๆนั้น ได้นำส่งพนักงานสอบสวนสน.พระราชวัง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายและขยายผลต่อไป